สวัสดีครับวันนี้ มาทดสอบวัดกำลังวัตต์ นะครับ Power Amp Class เอช ดี อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้เคยวัดไปแล้วครั้งหนึ่งนะฮะแต่ว่า ตัวนี้ผมออกแบบลายปริ้นขึ้นมาใหม่นะครับเอาวงจร ภาคได นะครับขึ้นมาไว้บนแผ่นเดียวกับ วงจรภาคจ่ายไฟนะฮะ ครั้งที่แล้วที่วัดมันภาคไดตัวนี้นะครับ มันแยกมันแยกอีกบอร์ดหนึ่งนะครับตอนนี้จับมารวมกันเป็นบอร์ดเดียว นะครับแล้วก็ประกอบขึ้นมาใหม่นะฮะก็วันนี้ก็จะมาวัด กำลังให้ดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะอยู่เท่าเดิมไหมนะครับครั้งที่แล้ววัดได้ อยู่ราวๆแปดร้อยวัตต์นะครับที่ความถี่ ความถี่ห้าสิบเฮิรตซ์นะฮะ แล้วก็อยู่ราวๆพันวัตต์ นะครับที่ความถี่ หนึ่ง เค นะครับ นี่มาดูนะฮะผม มิเตอร์อยู่สามตัวนะครับตัวมิเตอร์เข็มตัวนี้นะฮะวัดแรงดันไฟนะครับไฟเลี้ยงทรานซิสเตอร์ output นะครับ เตอร์ตัวกลางนะฮะไฟภาคจ่ายไฟนะฮะไฟจากภาคจ่ายไฟ switching นะครับ มิเตอร์ตัวนี้วัด แรงดัน output นะฮะ อันนี้เป็นค่า อันนี้เป็น ดี ซี อยู่นะครับอันนี้เป็นแรงดัน ดี ซี offset นะฮะ ดี ซี output ก็อยู่ต่ำมากนะครับ ราวสิบมิลลิโวลต์นะครับเดี๋ยวตั้งเป็น เอ ซี ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะต้องวัดแรงดัน เอ ซี อ่านะครับ ตอนนี้ไฟมาไม่เต็มนะฮะไฟมาอยู่สองร้อยเจ็ดสิบสองโวลต์จริงต้องสองร้อยแปดสิบนะครับ อ่าเดี๋ยวเราวัดกำลังมันอาจจะได้ ได้ต่ำหน่อยหนึ่งนะฮะ อ่าเริ่มมาเต็มแล้วครับตอนนี้อยู่สองร้อยเจ็ดสิบแปดอ่าเดี๋ยวลองวัดดูเลยนะครับความถี่ห้าสิบเฮิรตซ์ดูก่อน นะครับ จะได้เท่าเดิมไหมนะฮะทีนี้ตอนเราวัดเนี่ยเราดูคลื่นมันด้วยนะครับว่าสัญญาณเวลามันคลิปเนี่ย มันคลิปเท่ากันไหมนะครับสัญญาณบวกลบฝั่งบวกฝั่งลบคลิปเท่ากันไหมนะครับ จึงจะต้องคลิปเท่ากันนะฮะ ถ้าคลิปไม่เท่ากันแสดงว่าวงจรก็อาจจะ เอ่อมันทำงานไม่เท่ากันอาจจะไม่เสถียรนะครับ ทีนี้เราลองดูนะครับ ดูสัญญาณคลิปก่อนนะฮะ นี่ครับสัญญาณคลิปพร้อมๆกันนะฮะทั้งฝั่งบนและฝั่งล่างนะครับ ลดลงมาไม่ให้คลิปนะฮะแล้วดูแรงดัน นะครับ ตอนนี้ไม่คลิปนะฮะสัญญาณไม่คลิปนะครับ แรงดันอยู่อ่าแสดงว่าไฟมันตกนะฮะ เดี๋ยวลองดูอีกทีนะนะครับเมื่อกี้มันคลิปลงมา อืม อ่าอยู่ราวๆเจ็ดสิบเก้าโวลต์นะฮะ ไฟ ไฟ มาสองร้อยเจ็ดสิบหกนะครับลองดูอีกทีนะฮะ อ่านี่ตอนนี้นะครับอยู่ราวแปดสิบโวลต์นะสัญญาณยังไม่คลิปนะครับ แปดสิบโวลต์ อาร์ เอ็ม เอส นะฮะโหลดฟันขึ้นอีกแล้วนะครับ นะครับ แปดสิบโวลต์ อาร์ เอ็ม เอส นะครับคำนวณออกมาก็จะได้อยู่ราวๆแปดร้อยวัตต์ก็ เท่ากับครั้งที่แล้วที่ที่วัดนะครับ นะครับสัญญาณก็โอเคนะครับสัญญาณสวยนะฮะรูปคลื่นสวยนะครับไม่ผิดเพี้ยน นะครับแต่ทีนี้มาตรฐานเขาก็ วัดกันที่ หนึ่ง เค นะครับ วัดกำลังวัดกันที่ หนึ่ง เค ผมใช้ความถี่ หนึ่ง เค วัดดูอีกทีหนึ่ง ครั้งที่แล้ววัดได้พันวัตต์นะครับครั้งนี้จะได้สักกี่วัตต์ อันนี้ หนึ่ง เค นะครับ นี่ หนึ่ง เค มันไม่คลิปนะฮะสัญญาณมันเพี้ยนนะครับผมจะเอาแค่ไม่เพี้ยนนะฮะ เอ่อตอนนี้ไฟมา สองร้อยหกสิบเก้านะครับไฟมาไม่เต็มนะครับ เอาเท่านี้ฮะ โอ้โห ไฟตกครับ อ่า อู่ซ่อมรถเข้าเชื่อมไฟฟ้านะฮะ นะครับ เดี๋ยวรอสัก รอรอแป๊บนึงนะฮะให้เขาเชื่อมเสร็จก่อน นะครับบ้านอยู่ปลายสายนะฮะต้องทำใจนะฮะมีอู่ซ่อมรถอยู่ อยู่อยู่ ใช้สายใช้ใช้ไฟฟ้าสายเส้นเดียวกันนะครับเขาเชื่อมไฟฟ้าไฟก็ตก นะครับ นะตอนนี้ไฟก็มาไม่เต็มนะฮะเดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่ง อ่า ไม่ได้ฮะ เนี่ยเส้นตะขบหายเลยเขาเชื่อมไฟฟ้าเยอะไฟตกมากนะครับ โอ้ นะครับเป็นปัญหาที่ไม่รู้จะแก้ยังไงนะฮะ อ่าเพราะว่ามีนะฮะมีอู่นะครับ อู่ซ่อมรถอยู่ ตรงนู้นนะครับ มีแคมป์คนงานนะฮะ แคมป์คนงานก่อสร้างนะครับ ก็เชื่อมงานกันทั้งวันนะฮะ แคมป์คนงานก็จะเชื่อมเหล็ก เชื่อมโครงหลังคา เชื่อมชิ้นงานนะครับ ทั้งวัน นะครับอู่ซ่อมรถก็นานๆทีนึงนะฮะเชื่อมไฟฟ้า ยู พี เอส ผม พังไป สี่ห้ารอบแล้วฮะเพราะว่าไฟมันมันตกไฟมันไม่นิ่งนะครับ ยู พี เอส ก็สำรองไฟรีเลย์ทำงานตลอดนะครับ พังไปหลายรอบแล้ว นะครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะ อ่ะเดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งนะฮะตอนนี้ไฟก็คงไม่เชื่อมแล้วนะคิดว่า ครับอยู่ราวๆนี้นะฮะ เพราะว่าตอนนี้ไฟมาไม่เต็มสองร้อยแปดสิบ นะครับถ้าเต็มสองร้อยแปดสิบก็จะอยู่ราวเก้าสิบโวลต์ อาร์ เอ็ม เอส ครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณอ่ะเก้าสิบโวลต์ อาร์ เอ็ม เอส นะฮะ คลื่นยังสวยนะครับ ก็เท่าเดิมนะครับ ครั้งที่แล้วก็ test ได้อยู่ราวนี้นะฮะเก้าสิบคูณเก้าสิบหารด้วยแปด หนึ่งพันวัตต์นะฮะหนึ่งพันสิบสองวัตต์หรือว่า หนึ่งพัน วัตต์อยู่ราวๆนี้ครับ ถ้าไฟ ขึ้นไปที่สองร้อยแปดสิบก็จะได้เยอะอีกหน่อยหนึ่งนะฮะประมาณ พัน พันสามสิบกว่าวัตต์นะครับประมาณนั้นนะฮะเดี๋ยวลองดูอีกที นะครับประมาณนี้ฮะแปดสิบเก้าโวลต์นะครับหรือว่าเก้าสิบ นะครับคลื่นยังสวยๆนะฮะ Class เอช ดี นะฮะตัวนี้นะครับออกแบบลายปริ้นใหม่ นะครับวงจรไดก็ C ห้าร้อย นะครับไทเตอร์ output สี่คู่นะฮะ จริงแล้วผมอยากจะ test ที่แรงดันเต็มๆนะฮะแต่ไฟมันมาไม่เต็ม นะครับแรงดันเต็มก็น่าจะได้เพิ่มอีกนิดหน่อยทีนี้แรงดัน input มันยังตกอยู่นะครับทำให้แรงดัน output ตก ก็กำลังวัตต์ก็จะลดลงไปตามแรงดัน นะครับทีนี้ผมกำลังออกแบบ ทดสอบ พี เอฟ ซี แต่ว่ายังไม่มี ไอ ซี นะฮะ ก็ยังไม่สำเร็จนะครับ ถ้าสำเร็จแล้ว พี เอฟ ซี ทำงานได้ก็ คิดว่า น่าจะได้กำลังวัตต์ เพิ่มอีกพอสมควรนะครับเพราะว่ามารักษาระดับแรงดันทาง อ่า input ได้ output ก็จะตกน้อยลงนะครับแรงดันที่จ่ายให้วงจรภาคขยายนะครับอันนี้เดี๋ยวดู ภาพโดยรวมของ ภาคขยายขออภัยนะฮะเพราะว่าภาพวิดีโออาจจะสั่นนะผมก็ ถ่ายคนเดียวนะครับถือ กล้องมือหนึ่งอีกมือหนึ่งก็ เร่งเสียงมั่งเร่งสัญญาณมั่งอะไรมั่งนะฮะมันก็จะสั่นหน่อย นะครับ คลิปยาวเลยนะฮะ จะสิบนาทีแล้ว เดี๋ยวผมอัพช้านะครับ ยังไงก็เดี๋ยวขอจบ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ มีอะไรเพิ่มเติม นะฮะ มีอะไรแนะนำก็ คอมเมนต์ คอมเมนต์กันไว้นะครับ มีอะไร ใหม่ๆนะฮะ ผมจะถ่ายคลิปมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณนะฮะ เพื่อนเพื่อนที่เข้ามาดูคลิปนะฮะ ยังไงถูกใจก็กดติดตามมันไว้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ